อันนี้คือห้างไอคอนสยามที่คลองสานกทมนะคะ ก็อันนี้ก็รถไฟฟ้าขบวนเส้นสีทองอ่ะ ตอนนี้ก็เปิดให้บริการแล้วนะคะ แล้วก็วิ่งฟรีค่ะ นี่นะคะ ก็เร็วจังเลย ที่เจริญนคร
ขอความกรุณารถผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน ขอบคุณค่ะ Attention
ก็นี่คือห้าง นี่คือห้างไอคอนสยามนะคะ ก็ด้านหน้านี่คือโรงพยาบาลตากสิน แล้วก็ตรงนี้ก็ตรงใกล้ๆโรงพยาบาลตากสินก็จะเป็นสำนักงานเขตคลองสาน แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นท่าเรือคลองสาน นี่นะคะ ก็ตอนนี้รถไฟฟ้าขบวนเส้นสีทองนะคะ จากห้างไอคอนสยามจะเปิดวิ่งบริการฟรีจนถึงสถานีกรุงธนบุรีค่ะ นี่นะคะ